ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Wuthering Waves นะคะ ซึ่งเราเพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานนะคะ แล้วเราก็มีประมาณ สามสิบสี่สิบ โลนะคะ เราจะมากดกันเลยด้วยตัวละครที่มีชื่อว่า ciaccona นะคะทุกคน โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเลย สิบ โลแรก หมัด <laughs> หมัดควิ่งควายไม่ได้เลยเลย สิบ โลแรก ไปกันต่อเราไม่ยอมแพ้ หุย ทอง ออกเลยเหรอ ออกเลย <laughs> หนู เกมนี้เขารักฉัน
Hear that? A twinkling star just tinkled to the ground.
โอ้ย ดีใจอ่ะ เฮ้ย เสียงดังไปปะ เกมนี้เขารักฉัน อยากจะบอกว่านี่เพิ่งมาเล่นได้เวลสิบเอ็ด โอ้ย ได้อย่างอย่างมาด้วย หนึ่งตัว ไป กลุ่มดาวสองอุ้ย เราดองได้ดิเงี้ย เราดองได้ยาวๆเลยนะเนี่ย
Sometimes I get a little carried away in battles. The divinity may foresee the future of the world, but I doubt they can predict which song people will play tomorrow.
สวยว่ะตอแหล มาก เอา ไปจ้าอัพเวลไปเลย ทำอะไรได้เราก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดู YouTube อีกทีหนึ่ง นี่แหละ นี่แหละ เขามาหา Non Nori เพราะความสวยแหละ อ่ะ ไม่มีให้ใส่ <laughs> แล้วฉันจะไปเอาจากไหนอะ ขอร้อง ปืน นี่ สาวน้อยถือปืน เฮ้ย เดี๋ยว แต่ว่าเรามีโลฟรีอยู่นะ สิบโลสำหรับการกดอาวุธ ยังไงล่ะ ก็กดสิจ๊ะ <laughs> โอ้ย ไม่มา ไม่มา อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ขอปืนได้ไหมล่ะ ปืนออกหน่อยดิ โอ้ย
Whoa!
อ้าว หนูมาได้ไงลูก
Wanna catch me, huh, you thieves?
ยูฮู โยฮูหรือเปล่า มัน มันอ่านว่าโยฮูหรือเปล่า ยูฮู โอเค ถือว่าไม่เสียดายของ ถือว่าได้อยู่นะทุกคน อะไรละมึงเนี่ย โอเคนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็คลิปจบเร็วนิดนึงนะคะ บอกเลยว่าประทับใจอย่างมากกับเกมนี้
Off we go. May my poems light the way on your path ahead.
ช้าดา อุ้ยสวยว่ะ สวยว่ะ นักร้องสาวในเกมนี้เขารักฉัน โอ้โห โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะทุกคน ขอ ขอให้มีดวงสุ่มกาชาแบบ Non Nori นะคะในวันนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย